เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวสุดยอดของสุดยอด ที ยู อาร์ อีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ไม่ต้องสงสัยในความเก่งกาจอะไรของเขามากมายนะ เพราะว่าหลายคนก็คงเคยใช้และรู้ดีนะครับผมกับคูลเลอร์ที่สามารถแปลงร่างเป็นคูลเลอร์ Final Form ได้นั่นเองนะครับผมเจ้าตัวนี้ก็เป็นผู้นำใน cat ที่โคตรดีที่สุดของเกมนะครับผมทั้ง Transformation Boost และ Terrifying Conqueror นะครับผม Transformation Boost นี่รวมทั้งตัวดีตัวร้ายที่แปลงร่างไว้เยอะแยะมากมายครับแต่ละตัวก็โคตรเก่งงั้นเลยนะครับส่วน Terrifying Conqueror มันก็คือบ้านฟรีซนั่นแหละหลายๆตัวมันก็ฟรีเซอร์เก่งๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงพวกทาเลสเมทัลคูลเลอร์ โบแจ็คด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็พวกที่แบบว่าปกครองด้วยความหวาดกลัวทั้งหลายนะ เป็นพวกยึดครองดาวอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งก็นำแบบ เอช พี หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ Attack Defense หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งโหดมากๆ โคตรเดือดนะครับ ตัวนี้ร่างแรกนะครับ ผมจะเป็นการแบบว่าตีดับ Image แล้วก็ Lower Attack Defense นะครับ เป็นการ debuff เอาไว้เล่นใน Super Battle Road ได้นะครับผม เพราะว่าความสามารถแม่งให้มาโคตรดีเลยนะครับ มี Attack Defense ตั้งต้นมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อนในเพศ Transformation Boost นะครับ ได้คีย์บวกสอง Attack Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเจอกับศัตรูหนึ่งตัว เพราะว่าตรงนี้นะครับดีมากๆ Transformation Boost เนี่ย มีตัวดีด้วยนะครับ และถ้าเกิดเราจะเล่นในเกมยาวเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเจอศัตรูแค่ตัวเดียว ซึ่งถ้าเราจัดทีมแบบหลากหลายแบบ pool กว้างๆเลยเนี่ย Transformation Boost เนี่ยมันก็จะเป็นทีมที่เหมาะกว่าสำหรับ Cooler ตัวนี้ ส่วนถ้าเกิดเจอกับศัตรูหลายตัว นั่นคือ Terrifying Conqueror นะครับ ก็จะได้คีย์บวกสองให้ Defense บวกอีกถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเจอกับศัตรูมากกว่า สอง ตัวขึ้นไปนะครับผมตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไป ซึ่งตรงนี้ก็ดีมากๆ เพราะว่าไปเล่นใน Super Battle Road ได้ เราสามารถจัดตัว Freezer ที่เป็นพวกตัวแท้งอะไรทั้งหลาย ไปเล่นในอ่า cat category เอส บี อาร์ ได้นะครับผมซึ่งเหมาะมากๆดีหมดทุกอย่างนะความสามารถให้มาอย่างพอดีเป๊ะแล้วนะส่วนการแปลงร่างนะครับผมใช้ได้นะครับผมเมื่อเจอกับศัตรูประเภท Pure Saiyan หรือ Hybrid Saiyan เลยตั้งแต่ turn ที่สามของการต่อสู้นะครับผมหรือว่าเจอศัตรูตัวเดียวตั้งแต่ turn ที่หกเป็นต้นไปนั่นเอง ง่ายๆเลยง่ายๆเลยเล่นเกมยาวประเภทไหนก็ได้ turn ที่หกก็แปลงได้ ถ้าเกิดเจอพวก Pure Saiyan หรือ Hybrid Saiyan แบบเฉพาะทางซะหน่อย turn ที่สามก็แปลงได้เลย ซึ่งเงื่อนไขการแปลงเป็นการกดเลือกเมื่อไหร่ก็ได้อีกโคตรดีเลยนะครับผมตัวนี้ผมยัดของมาเต็มฟาร์มลิงก์จนเต็มหมดแล้ว อยู่ใน category ที่ดีทุกอย่าง และเมื่อแปลงร่างแล้วนะครับผมจะเป็นความโหดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนั่นคือสามารถเพิ่ม Attack ได้อีกเรื่อยๆนะครับเป็นการเพิ่ม Attack แบบ Raise Attack แล้วก็ Greatly Lower Defense ศัตรูนะครับ Passive Skill ให้มาคีบวกสาม Attack Defense บวกถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องซูมดูโคตรแรงนะครับผมโคตรโหดนะครับตีการโจมตีเบิ้ลนะครับที่มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นท่าไม้ตายด้วยนะครับผมอืมนะฮะให้เบิ้ลมาเลยตีมาสองครั้งได้เลยนะครับเพราะนั้นนำแบบยัดคลิกนำไปเลยก็จะยิ่งดีนะครับผมแต่ตัวนี้ผมก็เอาเบิ้ลนำนะเพราะว่า มันมีการ critical แบบการันตีนะครับ เมื่อเจอกับศัตรูประเภท pure ไซยันหรือไฮบริดไซยันนั่นเองนะครับผม ถ้าอ่านถึงตอนท่อนแรกอะเราก็จะเอาให้มันเป็นแบบอากรินำใช่ไหม แต่พอมีท่อนนี้ไปจบเลยครับ มีเบิ้ลเท่าไหร่ใส่ไปให้สุดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้บิวสุดทางได้ดีที่สุดก็คือการตีเบิ้ลนั่นเองนะครับ เพราะร่างแรกก็จะได้ debuff ศัตรูด้วยนั่นเองนะครับผมดีแบบดีสุดๆเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะจัดทีมนี้ไปนะครับ เล่นในด่าน Goku Family นะครับเอ่อ Infinite Dragon Ball History วิธีการเล่นนะครับผมผมบอกก่อนเข้าไปเลยนะฮะนั่นก็คือเล่นที่ดีที่สุดเราสามารถทำได้คือเอาคูลเลอร์สองตัวนะครับมายืนข้างกันตัวหนึ่งแปลงร่างอีกตัวไม่ต้องแปลงแค่นั้นแปลงเมื่อไหร่แปลงได้เลยแปลงทันทีเลยรีบแปลงเลยนะครับจะได้ stack attack ให้ได้เร็วที่สุดนะครับรีบทำ damage ด้วยนะฮะส่วนตัวที่เหลือเดี๋ยวผมจะจัดสองคู่นี้ไป คุณก็จะสามารถจัด transformation boost จัดคู่ตัวดีที่ดีที่สุดของคุณไปได้อีกหนึ่ง rotation พร้อมกับสาม support ทีมมันดีมากอยู่แล้ว มี support มีอะไรครบนะครับ จะเอาตำแหน่งสุดท้ายเป็นตัว damage เพิ่มก็ได้ แล้วแต่วิธีการเล่นเลยนะครับ ผมก็จะจัดลักษณะนี้ไปแล้วกันนะครับ ผมเพื่อที่จะแบบนะเล่นแบบเน้นความเร็ว speed run ไว้ก่อน สามารถจัดอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือเอาคูลเลอร์เป็นตัว sup ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ แล้วก็จัด rotation หลัก สอง ตัวนะครับ ในนี้นะครับ ในนี้ก็เป็น rotation หลักนี้ rotation หลักอีก แล้วก็อีกหนึ่งตัว support เพิ่มเข้ามานะครับผมได้หลายแบบ เล่นได้หลายแบบ หรือจะคูลเลอร์สองตัวแปลงร่าง สอง ตัวคนละ turn ก็ได้ แล้วหาตัวมาจับคู่คูลเลอร์แต่ละตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะเอาคูลเลอร์ม่วงคูลเลอร์เหลืองถ้าคูลเลอร์เหลือง อี ซี เอ นะ มายืนข้างคูลเลอร์แดงหนึ่งตัว แล้วอีกหนึ่งตัวก็ยืนข้างอีกตัวโอ้โหโคตรทำลายล้างนะครับผม โอเค พร้อมแล้วไปลุยเลยนะครับ เล่นแบบ speed run เท่าที่จะเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วเราได้ rotation ที่ดีที่สุดตั้งแต่เริ่มมาเลยนะนั่นคือ ห้า ปียืนคู่กันมา การเล่นครั้งนี้แหละที่ข้าจะเอาไวที่สุดนะครับผมเพิ่มมัน attack ไปด้วย ลูกแก้วสีเขียวเป็นยังไงครับ เป็นใจนะครับ เป็นใจ เป็นใจ สีแดง โอเค เล่นให้เร็วที่สุดจะเป็นไปได้นะครับ นี่ครับทำให้ ห้า ปีนะครับ ตีถึงสี่ล้านสี่นะครับ ด้วยพลัง support นะครับผม พลัง support นะครับ นี่คือแบบยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับ ผมกวักมือมา มึงมาโดนอีกทีมา <laughs> พ่องมาโดนอีกทีมานี่ครับ บาดอกครับ เริ่มจากตัวพ่อก่อนนะครับ คลีตัวแตก แล้วก็โชคดีที่โกจิต้าเราจะได้ยิงทีมด้วย สี่ล้าน โคตรเพี้ยนนะ มันเพี้ยนมากครับผมชอบมากนะ อย่างชอบเลยอะ ทั้งสองตัวนี้ได้แบบ stack attack เพิ่มไปก่อนอย่างคุ้มนะฮะ แต่ว่า turn จะลำบากนิดนึงนะ อันนี้เราจะได้หนึ่ง support ผมใส่ item ไปด้วยเมื่อกี้มันเลยจะแรงๆหน่อยนะเผื่อแบบใครว่าแบบเฮ้ยพี่มึงแรงไปป่ะเนี่ยอะไรอย่างงี้นะ เออก็แรงแหละเพราะว่ามันใส่ equip ไอใส่ item ไปด้วยบวก attack ไง อืมมันเลยยิ่งแรงเดือดๆสองล้านแปดนี้เรายังมีอ่าผลของ item อยู่นะ ผมเอาผีไปด้วยนะ เพราะผมไม่คิดจะรีเลือดจาก item อะไรอยู่แล้วนะ ผมเชื่อว่าเราน่าจะไหว นี่ครับพลังของการตีเบิ้ลเราก็จะได้ debuff ศัตรูสองครั้งด้วย วิธีการเล่นมันก็ประมาณนี้ เดี๋ยวคูลเลอร์อีกตัวหนึ่งก็จะออกมา ยืนคู่กันและแปลงร่างได้พอดีนะครับ เพราะเจอแบบศัตรูในประเภท pure ไซย่าหมดเลย จะโคตรไว ส่วนตัวอื่นโดน damage ไป ไม่เป็นไรนะครับ เรามีถัง E หนึ่งถังให้ก็คือน้องนมตัวนี้นั่นเองนะฮะ เป็นตัว sup ชั้นดีด้วย แถม heal ให้ได้อีก เสียดายอย่างเดียวตอนนี้ก็คือ น่าจะต้องเลือกให้ห้าปี ตัวเขียวเราเป็นตัว ทำการ stack นะครับผม เสีย turn ไปฟรีๆโหพอเป็นจอมันบูมา support ที่ตีถึงห้าล้านเลยนะ มันก็เพิ่ม attack ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกครั้งที่ยังเป็นร่างแรกอยู่ โอเค มาเป็นโกคูแต่เป็น turn ที่เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวตัวเพื่อนนาลุง turn ที่สี่ เนื่องหนึ่งตัวนะครับ ตัวเพื่อนแปลงร่างไป Transformation Boost ที่แท้ true นะครับ <laughs> เปลี่ยนแปลงร่างเมื่อแข็งแกร่งขึ้น อาจจะนานสักนิดนึงนะครับ ใส่หน้ากงหน้ากากหน่อยแต่ทีนี้หลังจากนี้จะเร็วขึ้นนะฮะ เดี๋ยวครบ turn ที่หกเราต้องเริ่มใช้ item เพิ่มต่อ นะฮะ แล้วก็ผีได้ก็ผีไปนะครับ ซื้อเวลาไป เก็บลูกแก้วตามสีไปด้วยระหว่างทาง ดูสิว่า turn เดียวโกคูจะตายหรือเปล่าหกล้าน <laughs> มี support สองตัวนะครับ ยืนคู่กันนะฮะ support link support attack support ทุกอย่าง <laughs> แล้วตีเบิ้ลนะครับผมนั่นแหละครับ คือวิธีครับ this is the way นะครับในการเล่นเจ้าตัวนี้นะครับ นี่แหละคือวิธีทางนะครับสองทีคลี ตัวแตกนะครับ มีเบิ้ลอีกทีเตะธรรมดาก็ตายแล้วมั้งเนี่ยเกือบตายนะครับ <laughs> แล้วดู defense นะครับโกคูตัวนี้มันโคตรแรงนะครับ นี่ครับยังโดนแสนสองเลยนะ คือในเรื่องความด้อยอ่ะมันก็อาจจะเป็นเรื่องของ defense อาจจะแบบไม่ได้ถึกจัดบ้าบอแบบโอ้โหกันได้ทุกอย่างตีก็แรงเวอร์อะไรไม่ใช่นะครับ ก็ลองเล่นให้เป็นนิดนึงนะครับ ใช้วิธีการเล่นให้เป็นนิดนึง แต่ถ้าเล่นเป็นนี่จะโคตรเดือดนะครับ แปลงร่างอีกแล้วนะครับ ทีมแปลงร่างมันก็มีข้อเสียตรงมันแปลงร่างนี่แหละครับ <laughs> แปลงกันยาวนานนะครับ มันก็เลยซื้อเวลาไม่ค่อยได้นะครับ ก็ดูแบบเวลาทำ speed run เอ๊ะทำไมมันถึงเสียเวลานิดๆหน่อยๆทีเลยวะ ก็เป็นเพราะอย่างนี้แหละฮะ <laughs> แต่ละตัวแปลงร่างกันจังนะครับ turn ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย turn ที่ห้านะฮะ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้ไป อย่างนี้ไปนะครับ โอเค แล้วก็นมทำอะไรก็ทำไม่ไม่ต้องยิงไม้ตายก็ไม่เป็นไร โดนไม้ตายก็ไม่เป็นไร ยังไงก็ได้นะครับ โอ้ยโดนแรงนะ อืม สองแสนเลย แต่ยังไม่ทันบิวไม่ทันเบิลเลยนะครับมันโหดมากเลยนะครับ มันจะไหวไหมเนี่ย <laughs> เผลอเริ่มชักคิดแล้วจะไหวไหมเนี่ย <laughs> เผลอตายก่อน น่าจะเอาไอ้นี่มาว่ะบูมารีเลือดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มานะ เออ แต่ว่าเอาผีมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาไว้ใจในผีเรา อาจจะไปใช้ใน turn ไหนดี turn คูลเลอร์เหรอ ต้องดูตามสีนะนี่มันเป็นสีเหลือง ถ้าเกิดคูลเลอร์โดนเนี่ยน่าจะแค่เจ็ดหมื่นด้วยซ้ำนะ แต่ดันเป็นแบบว่าห้าปีไง เออ ไม่เป็นไรช่วยกันบิวนะครับ สองตัวนี้แม่ง damage รวมกันประมาณ ยี่สิบ ล้านได้มั้ง turn นึงอะ <laughs> จอมันบูนะครับ ซับน้อยลงมาหน่อยครับ มันเป็นสีฟ้านะครับ อันตรายโคตรๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้ผีหนีไปเลย แล้วเราก็ทำการเพิ่มบูมาต่ออีกต่อหนึ่งนะครับผม แล้วก็ เก็บลูกแก้วเท่าที่เก็บได้ ฟ้าไม่มีคนเอา เหลืองไม่มีใครเอาม่วงเก็บไปก็ได้นะ เขียวเก็บไว้นะ เออแต่ว่าเผื่อมันไม่ตายไง ก็เหมือนเดิมว่าหกเจ็ดล้านนะครับ อืม แต่มันก็ยัง stack attack เพิ่มไปอยู่นะ และนี่ก็คือวิธีการเล่นนะครับผม แบบเมามัน เมาใน damage เตะทีนึงเตะทีนึงนี่ <laughs> เตะรัวๆครับ แล้วก็มี link Metamorphosis heal เลือดให้ด้วยนะฮะ อืม ปัง โอเค หนูปัง อ่า อย่างนี้ ก็อย่างนี้ นะครับผม เอา damage เพิ่มมานิดนึงไม่เป็นไร โอ้ น่าจะเอา ห้า ปีมายิงข้างหน้านะ เพราะว่าปังนี่ยิงแรงนะครับแสนหกเลยนะ เออ เกือบตายนะ ถ้าเกิดว่าโกจิต้ายิงน่าจะเบากว่านี้นะ พลาดไปหน่อยนะ misplay น่าจะดูตามสีนิดนึง อันนี้ไม่ได้ดูตามสีนะครับ แต่โหดมาก damage damage แต่ละตัวโคตรโหดนะครับ เราเหลือผีครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ Dokkan Mode เราก็จะได้รีเลือดใน turn นั่นแหละนะครับ ซึ่งเมื่อไหร่วะเนี่ย ได้ยัง โอเคโกจิต้า หกล้านกว่า ยิ่งใช้ยิ่งชอบนะครับ ยิ่งใช้ยิ่งรักโกจิต้าตัวนี้ นอกจากท่าเทอะไรยังโคตรแรงด้วย ตีเข้าทุกสีด้วยอีกต่างหาก โอเค อู้ ดีเลือดจากน้องนมนะครับ ถัง E ที่หนึ่งของเรานะครับ ได้เบิก ได้เบิกใช้งานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วมาถึงร่างไอโกคูเด็กต้องมันเช็คร่างกายเหรอวะ อืม เป็นใครเนี่ย อืม รุ่นหลานแล้วใช่ไหม นี่คือแบบเราจะจบแล้วใช่ไหม ผีก็ได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ดูคูลเลอร์ดิ คือแบบแม่งคือคือ คือมันก็ยังโดนเบากว่าพวกห้าปีนึกออกปะห้าปีแม่งยังแบบ คือยังโดนหนักกว่านี้อะทุกคน แล้วดูดิ ขี้แตกอ่ะ นี่ขนาดโชคร้ายนะเว้ยเพื่อนแม่งไม่เบิ้ลไม้ตายแปดล้านหก โอ้โห กุมขมับ นี่คือเราจบแล้วใช่ไหม คลิปสั้นๆนะครับ <laughs> mini review เล่นเงี้ยครับ <laughs> ใครแม่งคือ critical คือทุกสิ่ง critical คือทุกอย่าง critical is life critical is love นะครับ เพราะฉะนั้นเล่นแบบนี้ครับทุกคนนะฮะอย่ามามัวเล่น stack อะไรครับ อัพเบิลไม่ใช่ทางนะครับ อัพ cri ครับ คือหนทางนะครับ this is the way นะครับหกนาทีห้าสิบฮะมาทำลายสถิติเก่าตัวเองได้ถือว่าเป็นการ successful ของคลิปนี้แล้วเนี่ยเดิมไปเล่นตั้งสิบนาทีสี่สิบวิเนี่ยแต่หลักการมันก็คือแบบนี้ไงทุกคนก็คือเราจับคูลเลอร์ยืนข้างกันนะนี่ยังใช้ item ไม่ครบถ้าใช้ item อีกชิ้นหนึ่งผมว่าเร็วได้กว่านี้นะผีหลบไปสักช่วงหนึ่งที่เราโดนหลายๆอย่างหน่อยนะจะได้ซื้อเวลาได้อีกสักมันสิบห้าวินาทีอะไรอย่างนี้เลยนะน่าจะเร็วได้มากกว่านี้ด้วยนะแต่มันก็มีทีมเร็วกว่านี้นะคือทีมฮังเทนเองถ้ามันติดพีรัวๆมันก็เร็วโอเคนะครับผมและนี่ก็คือการเล่นรีวิวคูลเลอร์แบบเข้าใจง่ายๆแม่งแข็งแกร่งขนาดไหนห้าปีโดนแสนกว่าแสนสี่แสนเจ็ดอะไรเงี้ยคูลเลอร์โดนเจ็ดหมื่นอ่ะคือ defense แม่งดีมากอะทุกคนโหดโคตรๆนะครับผมโอเคสำหรับการรีวิวก็จบลงในเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับผม subscribe แล้วก็บอกได้นะที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณใช้คูลเลอร์แบบไหนนะครับผมแล้วคุณคิดว่าคูลเลอร์เป็นตัวที่เก่งอันดับไหนของเกมนะครับผมใน tier list ของคุณนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมเช็คลิงก์ใต้ description ด้วยครับพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ